สวัสดีครับ เอฟ ซี ของ จานตรงเตนะครับ ตามต่อ วัดป่าสายเขมรครับ หลังเข้า แปดสี่ศูนย์ ศูนย์แปดตัดเด่นสองตัวก็ถือด้วยครับ แต่ว่าก็เรียกเขา ห้าเก้าศูนย์เขาเรียก ท้ายครับ เลขท้ายห้าศูนย์เก้าเขาเต็มๆเลยครับ <coughs> ในคลิปแดงนะครับให้ที่ตามต่อครับ ของ ผมก็เขาอยู่ครับ แต่ไปเขาเลขท้าย <laughs> บางที่ เลขท้าย สี่แปดห้าเขาตรงๆเลยครับ แต่ว่า ผมก็บ่ได้ซื้อกัน เพราะว่าซื้อแต่หาซื้อจับจับลอตเตอรี่บ่ได้ครับ แปดเก้าเจ็ดก็ซื้อบ่ได้สี่เก้าเจ็ดก็ซื้อบ่ได้สี่แปดห้าก็หาซื้อบ่ได้ครับ ไปเขาเลขท้ายตามตัวครั้งที่สองครับ วันนี้มาตามต่อแนวทางของวัดปู่ซ้ายเขมรครับ จังใดน้อครับติดตามครับ
ได้จังไดครับนี่เด้ครับ
ตัว
ไม่เข้าอยู่ครับ
โอ
เขาอ้ยู่ที่ ว่าพระอาจารย์ปล่อยในคลิปนี้นะครับแปดสี่ศูนย์นะครับสำหรับท่านที่ไปตัดเลนศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ
เนาะ อ่า อาจารย์จับ อ่า จับผิดจับผิดอาจารย์จับสี่
นะครับ
อ่ามักสี่ลายก็เลยเอาสามหนีซะเนาะ
ครับผม
อ่า ก็ก็ยังถือเก้าห้าศูนย์ก็ยังมีผู้ไปจับ
เก้าศูนย์ห้านี่ครับห้าศูนย์เก้านี่ครับที่ว่าอาจารย์ปล่อย
เออ ไปถือ เลขท้ายเนาะ
เก้าห้าศูนย์นะครับก็ไปเขาอยู่ที่นี่ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
ห้าศูนย์เก้า
โดยที่พระอาจารย์เพิ่น
อืม
ให้ ญาติโยมไปหยิบจับไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับจะให้ชมชัดๆ นี่แหละครับห้าศูนย์เก้า ก็ได้ไปสองใบนะครับ สำหรับ ห้าศูนย์เก้า แสดงความดีใจกับพระอาจารย์น้ำนะครับ ที่ญาติโยมเพิ่น ไปเอาให้
โยมเพิ่นเอามาถวายนำ
เพิ่นเอามาถวายนะครับ
เออเพิ่นเอามาถวาย
ได้เลยนะครับห้าศูนย์เก้า
กันคลิปแรกเราลงไปกันไปจับเอา
นะครับ
สี่แปดสี่ศูนย์นะคันเราจับเอามันก็ได้นะมันก็พลาดคือว่าน่ะเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าพลาดนะคือคันผู้จับเป็นก็ ถือว่าบ่พลาดเนาะ
ครับผม
อาจารย์ก็ว่ามันให้หลายตัวมันมาเฮามาหนักโค้งสุดท้ายพี่โพด
ไปตัดเลน
เออ
ก็แสดงความดีใจน้ำนะครับสำหรับท่านใดที่ไปสลับเลนหกประตู
อืม
ห้าศูนย์เก้านะครับ ได้ถ่ายสามตัวนะครับเนาะ เลขท้ายสามตัวห้าศูนย์เก้า ส่วนแปดสี่ศูนย์สำหรับท่านใดที่ไปตัดเลนแปดศูนย์ศูนย์แปดก็ดีใจน้ำนะครับ และก็แสดงความเสียใจนำนะครับสำหรับท่านใดที่บ่ตัดเลนและก็ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้บ่ทัน
อันนี้เรา
เนาะครับเนาะ
อันนี้เราก็ถือว่าใครอยู่ดอก
ครับเป็นต้นว่าคือแอดนี่ครับ เบิ่งตัวอย่างครับ
เออเอาเบิ่งนะ
ตัวอย่าง นี่แหละครับตัวอย่างของแอดนะครับไปซื้อตั้งแต่แบบนี้เนาะครับเนาะ
ตัวอย่าง
เอฟ ซี ทุกท่านครับ บังเอิญมันบ่เข้าทั้งหกตัวก็เลยเหงาไปอีกนะครับ
อืม
เหงาอีกแล้วในงวดนี้นะครับ สำหรับ
ตามเคยติ
อาจารย์ท่องใสอาจารย์ใหญ่ <laughs> เหงาไปอีกครับงวดนี้นะครับ เอาแต่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลหวังอยากได้หกล้าน
อืม
นะครับ
อืม
ก็เลยล้านเจ้าของถลอกปอกเปิกไปอีกนะครับ
แม่น ของตรงเตียงกันไปก็หาจับบ่ได้ครับสี่แปดห้า มันบ่มีครับมันเต็มหมดครับ
อืม
มัน บ่มีขายครับ
อ๋อ
บ่ทันได้จักใบครับ
ของอาจารย์ตุ้งเต้งก็ไปเข้า
ต้องจานตรงเตงก็มา
ครับ
ท้ายสามตัวนะครับสำหรับท่านใดที่หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับท้ายสามตัวครับ
ก็ดีใจน้ำนะครับ สำหรับอาจารย์ตุ้งเต้งสี่แปดห้านะครับ ที่แอดเอาลงคลิปไปนะครับ
เน้นไปแล้วก็เน้นสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะอันโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็ว่าไปให้มันก็ไปไปบ่ได้ก็สี่แปดก็เน้นหลายเนาะ
ครับผม
แปดสี่มันบัดไปเป็นกลับตัวกลับซะนะ
เสียดายเสียดายนะครับของแอดก็ดี
เพิ่นบัดเอาศูนย์มาพาเรา
อยากได้สิบเอยอยากได้หกล้าน
แต่วิ่งก็ถือว่า วิ่งผิดก็ถือว่าวิ่งผิดดอกวิ่งล่าง วิ่งบนวิ่งล่างแปดเนาะเด่นแปดรองเจ็ดเด้ อ่าบัดไปวิ่งบนซะสี่หั่น
ครับผม
มันมาติดโค้งสุดท้ายเรานี่ล่ะนี่นี่ติดตัวนี้ล่ะนี่ ผิดตัวนี้ล่ะมันเอาสามเอาศูนย์มาใส่พาซะมันก็เลยบ่เป็นท่าเรา
ครับผม
อ่าเอาไปเป็นแค่แนวทางก็เราก็รู้จักว่ามันผิดมันหลุดน่ะ
สำหรับ สำหรับวิ่งนะครับของอาจารย์ตรงเต้งกับเขานะครับวิ่งสามวิ่งสามกับยังก่อนอาจารย์
วิ่งเจ็ดรองสามครับ
วิ่งเกียรลองสาม
อา
เลขล่าง
กับเขาไปนะครับ เขาวิ่งไปของอาจารย์ตรงเต้งวิ่งสามนะครับ
อืม
แต่ว่าไปเขา
เหงาตามเคย
ท้ายสามตัวสี่แปดห้านะครับ
อืม
เหงาตาม
ของอาจารย์
ขอเลขไทย
เคย
ตรงเต้งนะครับไปเขาไทย สำหรับท่านใดที่หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ท่านแก้วเลยนะครับ ท้ายสามตัวนะครับ
อืม นี่แหละพวกสี่แปดศูนย์เนี่ยอาจารย์ยังเครียดอยู่เดะเดี๋ยวนี้ผิดตัวเดียวหนึ่งวันนี้
สี่แปดศูนย์นี่นะครับ แต้มเดียวนะครับ แต่ว่าเก้าห้าศูนย์สำหรับท่านใดที่ไปพลิกแพงได้ก็ดีใจน้ำนะครับ
อืม
ห้าศูนย์เก้า
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ก็ผิดแต้ม
แต่ว่าน่าซ้ำใจ อาจารย์ท่องใสจากได้หลายอยากได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
<laughs> สรุปไปอีกนะครับอยากได้รางวัลที่หนึ่งศูนย์สามแปดนะครับ
อืมให้เพิ่นฮอดเวลาเราเนาะเออ
ยังบ่ทันถึงเวลา
เออฮอดเวลา
นะครับ พลาดไปสองตัวนะครับหกตัวพลาดไปสองตัวนะครับ พลาดไปสองตัว
สองเก้าหนึ่งคือมันตัวนี่เนาะ
บ่ครับพลาดไปสองตัวครับอันนั้นเป็นซีซี ของผมมันเป็นสอง
สี่สี่
โอ้โอ้
กับหนึ่งพลาดไปสองตัว
อืม เดี๋ยวสิได้
น่าเสียดาย
โอ้ย
ไปตรวจ
เอางวดนี้งวดนี้บ่เขางวดหน้าเอารางวัลที่หนึ่ง
อ่างวดหน้า
อืม
บ่ยอมนะครับ
ก็สิว่าเพิ่นเ
บ่ยอม
บ่ยอมจะเอารางวัลที่หนึ่งอยู่คือเก่า
พิ่นบ่เซาดอกเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่ทันเซาดอกเพิ่นบ่ทันเซาขายดอก
นะครับ ท่านใดที่ฉลากยังออกอยู่นะครับบ่ยอมแพ้
อืม นี่ล่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งเด้อจ้า
ครับเอาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละครับไว้
อ่า เดี๋ยวสิได้ไปตรวจ
ถึงบ่เข้าหกตัว
ไปตรวจตืมอยู่ดอกค่ามันติด
ก็สู้ไปต่อไปนะครับ
รางวัลอื่นอีกยังอยู่
วันนั้นก็ปล่อยไปแปดหนึ่งห้าไปเข้าเลขทั้งสี่นะครับเลขท้ายเลขนี้นะครับเลขท้าย
อืม
ไทยสามตัวซะที
เลขหน้า ครับอืมไปเข้าเลขท้ายสามตัว
น่าเสียดายมันน้องแมวเนาะมือนั่นเนาะ
ครับน้องแมวไป
น้องแมวเห็นหาศูนย์กับ สามแปด
แต่ก็ตัดเด่นได้สามแปดกับห้าศูนย์
อยู่ในสี่ตัวไปตัดเลนพลาดนะครับบ่ได้ตัดเลนหมดทั้งหมดทุกตัวนะครับ
บ่ได้ตัดหมด ถ้าตัดก็สิไคแหน่
อยู่ในน้องแมว นะครับที่ไปเบิ่งกันอยู่ที่หน้าอาจารย์ตรงเตียงมือนั่นนะครับน้องแมวบ่ได้ทำพิธีหยัง
อืม
แกยัดจับขึ้นมาเบิ่งนะครับเห็นห้าศูนย์สามแปดนะครับ เห็นเลขสี่ตัว ก็เลยตัดเอาแต่สามตัว สามแปด แล้วก็ศูนย์สามแปดนี่นะครับ เอาจังใดกะ
มื้อเช้าก็มา
สู้ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อืม
ดีใจนำสำหรับท่านใดที่ได้
อืม
เสียใจด้วยสำหรับท่านใดที่พลาดนะครับ
เอาสู่ทาง
ก็เป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะ
มัน มันก็เป็นของเล่นเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งก็อยากให้ได้ครูบาอาจารย์ก็อยากให้ได้คือกันล่ะมัน
ก็มี เขามีหลุดนะครับ
บ่ได้ก็เอาจำเป็นล่ะเนาะเราก็เลย
ครับผม
อืม
เอางวดนี้เอาไหม
งวดหน้าเอาใหม่
เป็นได้ไหนอาจารย์ตรงเตียงบ่ต่องวดเลยบ่
บ่ก็ก็รอครับเพราะว่ามันจะออกมื้อใดก็บ่รู้คือกัน
อามัน
วันสิบหกหรือสิบเจ็ดก็บ่รู้คือกันต้องรอเวลาก่อน
บ่ได้เบิ่งว่าออกวันที่ใดติ
เออก็ต้องเบิ่งวันที่ก่อนครับเพราะว่า
เออ
ลืมลืมลืมกันนะครับเอฟ
ถ้าปล่อยวันที่ไปก็มันบ่ได้ครับ
ซีทุกท่านครับ
อืม
เอาคอมเมนต์เข้ามาในเด้อ เอฟ ซี ครับว่า
ถ้าเกิดว่าออก
งวดต่อไปออกวันที่ใดนะครับ
อืมวันพุธถึงพฤหัสครับเพราะจะเบิ่งเลขประจำวัน
อืม
เอาหาเลขประจำวันมาใส่
สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เบิ่งอยู่กันนะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าออกวันที่ใดนะครับเพื่อบางที่อาจารย์เพิ่นจะ คำนวณให้ก่อนเลยนะครับสำหรับเซียนคำนวณนะครับอาจารย์ตรงเตียง บ่รู้คือกันว่ามันจะออกวันที่ใดนะครับเพราะว่าค่าตื่นเต้นเกินไปนะครับบ่ได้ฟังวันที่จะออกในงวดต่อไปนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สามขึ้นมาแล้วสาม
คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ
อาจารย์ก็ลุ้นอยู่ว่าสามแล้วแปดบ่ว่าซั่นเออ <laughs> ศูนย์ซะไม่ได้ตกใจกันเบิด <laughs> เออ อ๋อ ซั่นได้จั่งค่อยว่ากันใหม่เอาเออเราจั่งค่อยว่ากันใหม่
ครับผม เอากับบ่ถึงขั้นว่าพลาดเนาะอาจารย์เนาะยังได้อยู่
อืมก็ต้องเออ
ยังได้
อ๋อซั่น
ห้าศูนย์เก้านะครับ
เออ
กับท่านใดที่ไปตัดเลน
ห้าศูนย์เก้า
ศูนย์แปดแปดศูนย์ก็ได้ไป
อืม
นะครับ เอาคอมเมนต์เข้ามาในเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับว่างวดต่อไปนะครับ จะออกวันที่ใดนะครับ ตื่นเต้นเกินไปบ่ได้เบิ่งวันที่เลย ว่าจะออก วันที่เท่าใดในงวดต่อไปนะครับ
รอลุ้นอย่างเดียว
ลุ้นแต่รางวัลที่จะออก พลาดไปสองตัวรางวัลที่หนึ่ง
อืม
<laughs> เหงาไปอีก นี่แหละครับ สรุปโค้งสุดท้ายเมื่อตอนเช้านี่นะครับ อยากมาสรุปพลาดไป แต้มเดียวนะครับสำหรับสามตัว
ผู้ตัดเล่นก็สิได้เนาะเออ
สำหรับ
ครับ ถ่ายคลิปนี่ก็ งวดนี้ก็ จับแล้วไม่เข้าเลขท้ายครับเลขท้ายสามตัว แล้วก็หัวว่าเด่นเด่นอยู่เด่นสามเกณฑ์เจ็ดรองสามเลขล่างมันมาเข้าครับ มันเอามา เข้าสาม สุดท้ายก็ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับของอาจารย์ตรงเต็งพารวยครับถ้าจับสามตัวมันก็ หาซื้อลอตเตอรี่ได้อยู่ครับ แต่ว่า มันหายากทางบ้านหายากครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ